สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่อ้ายวันมีเมนูมานำเสนอนะครับเด้อ เป็นตำไทยพี่น้อง เป็นตำไทยเนาะ ก็สิมีตำไทย แล้วก็หมูยอ แล้วก็ขนมจีนพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำผัก มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย ตำไทยแซ่บๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง หมูยอ คำใหญ่ๆ เลย นี่นะ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย กินกับตำไทยตั๊วมันแซ่บดี ข้อยละมักแนวนี้ตั๊ว คำใหญ่ๆ เลย เอ้ย พี่น้อง โอ้ เขือเทศพี่น้อง กินแล้วผิวพรรณดีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหลายแฮงพี่น้อง เผ็ดๆ เลย แซ่บๆ เขือเทศ กินแล้วผิวพรรณดีพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นแบบยาวพี่น้อง นี่ตำไทย คำใหญ่ๆ มาเด้อ แบบแซ่บพี่น้อง เนี่ย เผ็ดๆ กินน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> มาเด้อ ผู้ใดหิวก็มาเด้อ โอ้ย ทำยังไง โอ้ แบบแซ่บพี่น้องเอ้ย